สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำขนมปังครีมนมสดกันค่ะ ทำกันแบบง่ายๆนะคะ เนื้อขนมปังนุ่มแล้วก็อร่อยค่ะ ส่วนไส้ก็จะหวานน้อยนะคะ รสชาติกำลังดี เพื่อนๆลองทำตามได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันค่ะ เราจะเริ่มทำจาก ตัวขนมปังก่อนนะคะ เริ่มด้วยเราจะนำแป้งขนมปังนะคะ 400 กรัมค่ะ ผสมกับแป้งเค้กนะคะ 100 กรัม แล้วก็เป็นยีสต์หวานนะคะ 10 กรัมค่ะ เกลือนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ 100 กรัมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผสมให้ส่วนผสมของแห้งเนี่ยกระจายตัวให้เข้ากันดีนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนของเหลวค่ะ เราก็จะนำไข่ไก่นะคะ 2 ฟองมาตีให้พอแตกนะคะ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 นะคะ ผสมกับนมสดค่ะ นมสดเนี่ยเราใช้อยู่ประมาณ 240 กรัมค่ะ เราก็จะผสมไข่กับตัวนมสดให้พอเข้ากันนะคะ แล้วก็เทลงไปในแป้งเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วย น้ำมันนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ อีก 70 กรัมนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนจากตัวน้ำมันเป็นเนยสดก็ได้ค่ะ ก็จะใช้ 70 กรัมเหมือนกัน ผสมแค่พอเข้ากันนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะนำไปนวดด้วยเครื่องนวดขนมปังนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะนวดมือก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาเราเทตัวของเหลวก็เหลือไว้ที่ก้นแก้วสักนิดนึงนะคะ เผื่อมันแห้งไปหรือว่าเหลวไปเราก็ค่อยเติมก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะนวดด้วยเครื่องนวดแป้งเป็นเครื่องสไปรัลนะคะ ขนาด 10 ลิตรนะคะ ก็นวดจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 20 จนถึง 25 นาทีนะคะ ให้เราสังเกตตัวเนื้อแป้งนะคะ ก็จะเนียนแล้วก็ไม่ค่อยติดโถนะคะ แล้วก็สามารถขึงเป็นฟิล์มได้ หลังจากนั้นเราก็จะนำขึ้นมาพักค่ะ โดยเราจะใช้เวลาในการพักขั้นตอนนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำแป้งเนี่ยมาตัดแบ่งค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งจนครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งเนี่ยมาตัดแบ่งเป็นขนาดตามที่เราต้องการนะคะ วันนี้เราจะตัดแบ่งเป็นก้อนละประมาณ 50 กรัมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก้อนใหญ่หรือว่าเล็กกว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มหรือลดขนาดได้ตามที่ชอบเลยนะคะ พอเราตัดแบ่งเสร็จแล้วเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ แล้วก็พักแป้งอีก 15 นาทีค่ะซึ่งระหว่างการพักแป้งนะคะ ต้องอย่าลืมหาพลาสติกนะคะ มาคลุมปิดเพื่อป้องกันลมนะคะ ไม่ให้แป้งโดแห้งแล้วก็แข็งนะคะ การพักแป้ง 15 นาทีนี้ก็จะช่วยให้ตัวแป้งโดของเราเนี่ยค่ะ ได้คลายตัวกลูเตนนะคะ ให้ยีสต์เนี่ยได้ทำงาน แล้วเวลาเรารีดตัวแป้งเนี่ย แป้งก็จะไม่สปริงตัวหดกลับนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่พอรีดแล้วมันสปริงตัวหดกลับนะคะ ก็ให้เพิ่มเวลาพักแป้งอีกสัก 5-10 นาทีนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ยอาจจะยังพักไม่เต็มที่นะคะ พอหลังจากที่เราพักครบแล้ว เราก็นำแป้งเนี่ยมารีดนะคะ โดยใช้มือก็ได้ค่ะ หรือว่าใช้ตัวไม้คลึงก็ได้นะคะ รีดให้เป็นแผ่นยาวนะคะ แล้วเราก็จะทำการม้วนนะคะ ให้เป็นแท่ง รูปทรงเนี่ยก็อย่าให้ยาวเกินไปนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆค่ะ พอเราปั้นแล้วก็ปิดตะเข็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จัดเรียงลงบนถาดเพื่อรออบนะคะ ซึ่งถาดเนี่ยเราต้องอย่าลืมนะคะ ต้องทาด้วยเนยขาวนะคะ หรือว่าจะเป็นมาการีนก็ได้ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆจะปูด้วยกระดาษรองอบก็ได้นะคะ พวกกระดาษไข วิธีการเก็บตรงตะเข็บนะคะ ให้เนียนๆก็คือตรงตัวปลายแป้งโดเวลาเราใกล้จะม้วนสุดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆกดให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ เพื่อให้ตัวปลายของแป้งโดเนี่ยเนียนเรียบไปกับตัวแป้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพักแป้งนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ หรือจนกระทั่งให้แป้งเนี่ยขึ้นเป็น 2 เท่า หรืออาจจะใช้เวลามากกว่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับอากาศแล้วก็ตัวยีสต์ด้วยนะคะพอแป้งขึ้นได้2เท่าแล้วนะคะ ก็ให้นำไปอบค่ะ วันนี้เราจะใช้ที่อุณหภูมิ 170 องศานะคะ ใช้เวลาประมาณ 12-15 นาทีนะคะ ไฟบนไฟล่างพอสุกนะคะ ก็นำออกจากเตานะคะ พักให้ตัวขนมปังเย็นค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำตัวไส้ครีมนมสดนะคะ โดยเราจะผสมจาก แป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็จะเป็นนมข้นจืดค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็จะเป็นนมผง นมผงเนี่ยเราจะใช้หัวนมผงนะคะ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ตามที่เราชอบ หรือจะเป็นนมผงฮอกไกโดก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมตัวน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็จะตามด้วยไข่แดงนะคะ ของไข่ไก่ค่ะ 2 ฟองนะคะ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆใช้เบอร์ 1 ก็ได้นะคะ ผสมเนี่ยให้ตัวแป้งแล้วก็ตัวส่วนผสมเนี่ยมันละลายเข้ากันดีนะคะ ต่อไปเราก็เติมเกลือค่ะ พอตัวส่วนผสมเข้ากันไม่เป็นเม็ดแป้งนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำขึ้นไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ คือถ้าใช้ไฟแรงมากเนี่ยมันอาจจะไหม้ตรงช่วงข้างๆขอบๆนะคะ พยายามใช้ไฟอ่อนค่อยๆกวนไปค่ะ จนกระทั่งตัวคัสตาร์ดเราเนี่ยเป็นเนื้อครีมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟค่ะ แต่เพื่อความเนียนนะคะ ก็สามารถนำไปกรองก่อนใช้1ครั้งนะคะ พอเรากรองเสร็จแล้ว เราก็นำมาผสมกับเนยสดวันนี้เราใช้เนยสดรสเค็มนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะใช้เนยจืดก็ได้ค่ะ ผสมให้ตัวเนยสดเนี่ยละลาย เข้ากับตัวเนื้อคัสตาร์ดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นก่อนที่เราจะนำมาผสมกับวิปปิ้งครีมนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำวิปปิ้งครีมนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะนำมาตีจนกระทั่งตั้งยอดอ่อนนะคะพอหลังจากที่ตั้งยอดอ่อนแล้วก็ให้ผสมตัวครีมคัสตาร์ดลงไปค่ะ ผสม ให้เข้ากันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็พร้อมที่จะนำมาบีบใส่เข้าไปในไส้ขนมปังแล้วค่ะ ตัววิปปิ้งครีมนี้นะคะ เพื่อนๆต้อง ตีให้ตั้งแค่ยอดอ่อนนะคะ ถ้าตั้งยอดแข็งแล้วพอเราผสมตัวคัสตาร์ดลงไปแล้วก็ผสมเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัวครีมของเราเนี่ยอาจจะแตกตัวได้นะคะ ก็คือเวลาวิปปิ้งครีมเนี่ยตีจนเกินโอเวอร์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแตกตัวกลายเป็นน้ำได้นะคะ ต่อไปเราก็ พร้อมที่จะมาใส่ไส้แล้วค่ะ เราก็จะนำขนมปังนะคะที่เราอบเอาไว้แล้วนะคะ ใช้ตะเกียบค่ะมาเจาะรูนะคะ เพื่อเป็นทางในการบีบตัวไส้ครีมลงไปนะคะ อันนี้ตัวขนมปังเราเนี่ยเราป้องกัน ไม่ให้ขนมปังแข็งเราก็จะใช้ตัวพลาสติกคลุมนะคะ แต่เพื่อนๆจะต้องรอให้มันคลายเย็นสักนิดนึงนะคะ ถ้าคลุมทั้งร้อนๆเนี่ยตัวขนมปังอาจจะเหี่ยวเหมือนแบบในคลิปนี้ได้นะคะ พอเราเจาะเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำตัววิปปิ้งครีมค่ะ ใส่ถุงบีบนะคะ แล้วก็ ทำการบีบลงไปในตัวขนมปังค่ะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ ว่ามากหรือว่าน้อยนะคะ เราสามารถใช้ตัวตาชั่งชั่งก็ได้นะคะ เพื่อให้ได้น้ำหนักที่เท่าๆกันทุกๆลูกนะคะ พอเราบีบไส้เสร็จแล้วเราก็มาโรยตกแต่งตัวขนมปังเราด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ตามชอบเลยค่ะมากหรือน้อยนะคะ แค่นี้เองค่ะง่ายๆ เราก็จะได้ขนมปังไส้ครีมนมสดเอาไว้รับประทานแล้วนะคะ ตัวครีมเนี่ยจะมีรสชาติหอมหวานแล้วก็หวานน้อยค่ะ ตัวเนื้อขนมปังนิ่มมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะมีข้อสงสัยก็สามารถฝากคำถามไว้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะกลับมาตอบคำถามให้ค่ะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ และเพื่อนๆสามารถติดตามเราได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือ Facebook Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ